ผมเชื่อว่าพี่วังเขารู้แล้วว่าแกลบของทีมอ่ะตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองเนี่ยมันยังห่างกันอยู่ซึ่งเนี่ยพี่วังเองเขาก็บอกแหละว่ามันทดแทนกันไม่ได้หรอกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแน่นอนนะครับเรื่องของการเปลี่ยนนักเตะยกแผงแบบที่อิชิทำกับชุดใหญ่ทีมชาติไทยหรือว่าทีมชาติดังๆในทั่วโลกเขาทำกันเช่นญี่ปุ่นน่ะมันจะไม่มีแน่นอนนะครับกับทีมชาติไทย U23 ชุดนี้ผมเชื่อว่าพี่วังรู้ดีแล้วก็เน้นผลการแข่งขันในครั้งนี้มากเพราะพี่วังบอกแล้วนะครับว่าถ้าระดับอาเซียนยังไม่ผ่านเนี่ยเลิกไปคิดเลยกับการไประดับเอเชียมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับคือ back to basic แหละเหมือนกับที่พี่วังเคยบอกว่าถ้าเรายังแปบอลไม่ตรงเนี่ยแล้วจะไปใส่แทคติกนะให้ไปจ่ายบอลสวยๆแบบอาร์เซนอลเล่นแบบบาร์ซ่าเนี่ยมันทำไม่ได้แน่นักเตะของเราในชุดนี้ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ full team นะครับเพราะว่าไม่ใช่ช่วง FIFA Day ฉะนั้นโค้ชวังก็พยายามมีการปรับนักเตะตำแหน่งมาตำแหน่งที่อาจจะไม่ถนัดน่ะไปเล่นดูอีกตำแหน่งหนึ่งก็ทำให้เห็นว่ายังมีจุดบกพร่องอะไรบ้างอันนี้คือสิ่งที่พี่วังต้องเจอแน่นอนนะครับไม่ใช่แค่ในรายการนี้เพราะเรื่องแบบนี้ในซีเกมเราก็ต้องเจอเหมือนกันนะครับการไม่มีก็ทำให้ทุกองค์คาพยพเนี่ยก็มาช่วยเหลือกันนะครับผมทราบมาว่าโค้ชเต้ยพานุวงศ์ผิวอ่อนทีมงานของนิชิกายะเนี่ยเขาถึงขั้นให้ข้อมูลพี่วังนะแบบละเอียดเลยเช่นอะไรที่ผมพอพูดได้คือเช่นแนวรุกริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยขึ้นเกมรุกเยอะมากนะในยุคของนิชิกายะเนี่ยขึ้นเยอะจริงแบ็กก็ขึ้นเยอะจริงปีกก็ขึ้นเยอะจริงทำเกมได้แต่ทำไมถึงจบด้วยการเป็นประตูไม่ได้อันเนี้ยเขาถึงขั้นใส่ detail ให้ขนาดนี้เลยนะครับหรือรวมไปถึงแอนโทนีฮัสซันเองเขาก็มีการมาดูซ้อมในชุดนี้แล้วก็มีการไลน์มีการโทรมาหาโค้ชวังทำงานร่วมกันตลอดเลยแม้กระทั่งอาจารย์หรั่งเองนะครับก็ลงมาช่วยตรงนี้เหมือนกันมาดูนะครับในเกมอุ่นเครื่องเจอเทโรนอกเหนือจากฝีเท้าที่เราต้องดีแล้วนะครับเรื่องของจิตใจ mentality เนี่ยมันสำคัญจำกันได้ไหมครับสนามอย่างเกลล่าบรุงกาโนหรือว่าเสียยันเดิมเนี่ยความจุเกือบ แปดหมื่น ที่นั่งนะซึ่งชุดใหญ่ของเราเคยไปเตะมาในอาเซียนคัพที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยมีจังหวะที่โดนปาหินใส่รถบัสด้วยเหมือนกันจิตใจต้องดีนะครับดีไม่แพ้ฝีเท้าในสนามเลยอาจารย์หรั่งก็ไปเติมเรื่อง mentality ตรงนี้ให้ว่าเมื่อคุณสวมเสื้อทีมชาติไทยแล้วเนี่ยนะครับคุณต้องใส่ให้สุดเล่นให้เกินร้อยเพราะว่าแค่ฝีเท้าในสนามเนี่ยมันอาจจะไม่มากพอที่จะสามารถชนะทีมอย่างเจ้าบ้านอินโดนีเซียได้ในบ้านของเขานะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากไม่แพ้กัน